ออกมาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
สวัสดีครับอีกรอบครับผม
ย่าสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนสวัสดีทีมงาน
มาแล้วมาแล้วออนแล้ว
สวัสดีทุกคนที่อยู่บ้านแล้วก็เอ่อกองเชียร์ทุกท่านนะครับจากวันนี้จากโรงเรียนอะไรนะ โรงเรียนอะไรนะฮะจิงกาเบลคอนแวนต์น้องๆจากขอบคุณน้องๆจากโรงเรียนจิงกาเบลคอนแวนต์ประตูเรารับได้มันสามร้อย
ครับ แปดแสนคน
สามร้อยกว่าชีวิตนะ เอาเรื่องจริงสิ
เรื่องจริงประมาณประมาณสามร้อยยี่สิบ
สามร้อยกว่าคนก็วันนี้น้องก็มาเต็มห้องส่งนะก็
ใช่ สามเต็มสามร้อยกว่าคน
อ่าใช่ ก็มาครบมาครบมากันเต็มห้องส่ง
ครับ ครับผม นะฮะ
อยากให้เพื่อนๆไปกดติดตาม Pokertube ที วีไว้
ครับ
เพราะว่าถ้ามัน subscribe เยอะๆ หรือคนติดตามช่องเยอะเราก็จะไป stream ในนั้น
ครับ
อ่าผมน่ารักผมหล่อไหมอันนี้คือหมวกสีขาวนะครับผม
ครับถ้าสีดำอ่ะผมดูหน่อย
หมวกสีขาวก็เป็นสีดำนี่โอ้เป็นไงถอดมาก็ยังแบบน่ารักเหมือนเดิมพี่กุ้ยใส่ใส่นี่ไปใส่นี่ไป
ก็คือไม่มีคิ้วก็ใส่ได้อะบอกเลย
ใส่ไม่ได้ Pokertube Thailand ปรับ
วันนี้มีสายหนึ่งนะครับ โทรมาจากญี่ปุ่น
เชียร์แพน
คือโทรมาคือโทรมาบอกบอกกับทีมงานตั้งแต่แรกแล้วว่าวันนี้อยากจะโทรมา
เออ
จากญี่ปุ่นคือขอขอมาแล้ว เป็นคนไทยนี่แหละ
ครับ
ไปได้เมียที่ญี่ปุ่น
เอ้ย
ใช่
จริงไหมเนี่ย
ใช่แล้วก็ชอบเล่นโป๊กเกอร์อะไรอย่างเงี้ยฮัลโหลสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ฮัลโหลสวัสดีครับ
สวัสดีครับอันนี้อาสายทางญี่ปุ่นทางบ้านญี่ปุ่นใช่ไหม
สวัสดีครับ
เอ้าสวัสดีครับสายแรกของเราเลย
โอ้อาริงาโตะภาษาภาษาญี่ปุ่นสวัสดีนี่อะไรจ๊ะ
อาริงาโตะ
อาเซมาเซนี่คืออะไร เวลาที่เข้าร้านจะเป็นอาเซมาเซอะไร
ใช่เขาบอกว่าวัดไซมาเซ
อ๋อใช่เหรอ
เป็นชื่อวัด
ไซมาเซ
เอาเข้าสนใจสายโทรมาหน่อยบ้าเลย
ยัดใส่มาเสะใช่ไหมสวัสดีครับชื่ออะไรครับได้ยินชัดไหมฮะ
ครับได้ยินไหมครับผม
ได้ยินชัดมากเลยครับผม
ได้ยินครับได้ยินชัดเจนเลยฮะใช่
ผมชื่อฟุกนะครับ
คุณฟุกครับผม
คุณฟุกโทรมาจากประเทศญี่ปุ่นเมืองอะไรอะครับผม
อยู่เมืองชิบะครับผม
คุณฟุกเล่าให้ฟังหน่อยไปอยู่ญี่ปุ่นนานนะครับผม
อ๋อพอดีมาเรียนภาษาที่นี่สองปีกว่าแล้วครับ
ครับ
อ๋อเราพูดได้ไหมครับ
อืม
พูดได้นิดหน่อยครับไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่
วันนี้ที่โทรมานี่คือมี hand ไหนมาระบายหรือมีเรื่องอะไรมาเล่าให้ฟังไหมครับ
อ๋อ นี่เอาเป็นของวันนี้เลยนะครับล่าสุดสดๆร้อนๆเลย
Today เลยล่าสุดเพิ่งวางสายเพิ่งโดนเมื่อกี้คือโดนปุ๊บวางโทรมาปั๊บเลย
ปั๊บเลยโอเคได้ครับได้
เออมันไม่ไหว
พอดีไอ้ผมนะครับถือ เค แปด นะครับผม
Ace King
King Eight อ่า
เอ็ดคิง
เอท King suit นะครับแล้วทีนี้ไอ้ของคู่แข่งเนี่ยผมก็ไม่รู้ว่าเขาไอ้ถืออะไรหรอกครับที่แรกนะครับ
เอ็ดคิงซู
ครับ
ครับ
แล้วทีนี้ผม bet ไปที่ห้าเหรียญนะครับผมอันนี้ของออนไลน์นะครับ
อ่าจ้ะ ครับ
ครับ
ครับแล้วทีนี้ไอ้ของเขาก็ call มาพอ
ครับ
call มา flop เปิดมา สี่สอง เอทนะครับผมแต่คนละดอกนะครับ
สี่สองเอส อ๋อ rainbow
ครับ
จ้ะ
ผมก็เลย raise ไปสองส่วนสามของ pot นะครับผม
อืมครับผม
อืมครับ
แล้วแล้วเขาก็ call มาทีนี้ call มาแล้วเปิดมาเป็นไอ้เก้านะครับผม
ครับ
ผมก็เลย raise ไปอีกรอบนึงครึ่ง pot นะครับผมเขา all in มาแล้วผมก็เลย all in สวนไปที่นี่โหเขาถือเอทเก้านะครับ
อืม
ผมก็เลยว่าเอ้ยผมเล่นผิดหรือเปล่าหรืออะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
อ๋อโอเค
ทีละคนดีกว่าเริ่มจากทางซ้ายมือก่อนมึงก่อนมึงอ่ะมั่วสุดเลยมึงอ่ะเหมาะกับแบบเป็นการเป็นคนที่ถือ ace เก้าที่สุดกูกับพี่กุ้ยเนี่ยควรเป็นคนที่ถือ ace king
ไม่ทำไมต้องเป็นกูอ่ะ
เหมือนเหมือนมึงไปแดกเขาอ่ะ
ไม่มึงส่วนตัว
กูเคยโดนไง
อ่ะฮะ
มึงอ่ะควรจะอธิบาย hand เนี้ยว่ามึงคิดอะไรอยู่
กินอะไรอ่ะ
เออ วิธีการแบบเนี้ย จะสอนเขายังไง
สอนไงอ่ะ
<laughs> มึงเป็นคนทำไง
เออ
อ่ะเริ่มมาผมก็ได้ฟุกเอาจริงนะผมโดน all in ตอน turn นะผมบอกเชื่อปะผมอ่ะ เพราะว่าฟุกอย่าลืมถ้าเขารู้ว่าเราเป็นไพ่ใหญ่ ace king อะไรเงี้ยเขาอ่ะก็จะไม่กล้า
ครับ
in ใส่ฟุก ถ้าเขาไม่มี hand ที่ชนะฟุกได้ฟุกนึกออกปะ
อ๋อครับ
มันจะไม่เป็นบัฟเลยเว้ย เพราะว่าถ้าฟุกบอกว่าตอนเปิด flop มามัน rainbow อะแล้วเรา bet
อืม
ครับ
อย่างเงี้ย โอกาสที่เขาจะ call ได้คือมีลุ้น straight draw แต่
อ่าครับ
เอเก้าสาม
แต่ว่าเรา bet ไปเยอะมากตอน preflop มันก็อาจจะ
เอสี่สอง
เอสี่สอง
ไม่มี มันอาจจะไม่มีห้าสามมาเล่น หรืออาจจะเป็นแบบ
turn อ่ะ
อืม
อะไรแบบเนี้ยนึกออกปะอาจจะเป็นอาเป็นไปได้คืออาจจะมี
ครับครับ
ace ห้าอะไรแบบนี้ ace ห้า suit ace อะไรแบบบางอย่างที่มันลุ้น straight ได้แต่พอตกเป็นเก้าแล้วเรา
ครับ
bet แล้วเขา in เนี่ยมันต้องน่าจะรู้รู้ตัวแล้วแหละว่าเราแบบไม่น่าพอนึกออกปะเพราะเขาเพราะเขาไม่มีเหตุผลที่เขาจะไล่หลอกไป
อืม
ถ้าเขาเป็น
อ่า
hand ที่ลุ้นเหมือนกันถูกไหมสมมุติว่าเขาอาจจะลุ้นแค่ตก
ครับ อืม
straight ตรง river ตก flush ตรง river อะไรอย่างเงี้ยผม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 ถ้านี่ผมยังไม่เห็นบอร์ดที่มันในนี่ขนาดนั้นนะ
ครับ
ถ้าเล่ากันแค่เนี้ยถ้าเป็น all in ขนาดนี้แล้วถ้าผมไม่รู้ว่าเขา in มาเยอะเท่าไหร่ ถ้ามันเยอะมากอะผมบอกจริงๆ เพราะว่าผมโดนบ่อยกับ
อืม
ace king อะนะ
ครับ
อืม
ครับ
อ่ะไอเดียพี่กุยบ้าง
เออ่ะเดี๋ยวขอถามนิดนึงมันมันเกมเกม
อืม
blind เท่าไหร่อะครับ
อ๋อไอเริ่มที่หนึ่งสองนี่แหละครับ
อ๋อหนึ่ง
หนึ่ง
หนึ่งสอง
สอง
สอง bet preflop ไปห้าเหรียญใช่ป่ะ
แล้ว ก็
ครับ
อืม
พีฟอบนี่อยู่ตำแหน่งอะไรนะ
เขาเล่นก่อน
อ๋อเล่นก่อนโอเคอือหือ
preflop ห้าเหรียญแล้วเขาก็
ครับ
call ก็เป็นสิบสามใช่ไหม
จ้ะ
แล้วเราก็ bet ไป
ผมอยู่ big blind แต่ตำแหน่งเขาไออยู่ไอ cut off นะครับ
อืมฮึอืมฮึ
อ๋อเขาอยู่ cut-off เขาก็ตามได้
อ๋อวนมาแล้วเรา bet ห้าเหรียญแสดงว่าเขา
อืม
call ไปก่อนและตั้งแต่แรกแล้วว่าสองเหรียญแล้วเราเพิ่มอีกสามเหรียญเขา
ใช่ใช่
call ได้
เขาพอได้
อย่างนี้ป่ะใช่ป่ะ
เก้า เก้า call ได้
ก็คือเขาเขาเขา call มาก่อนแล้วเราค่อยไป raise ใส่เขาตรง big blind ถูกไหม
อ่าใช่ใช่ใช่ครับ
แล้วเราก็ยิงต่อแล้วเขาก็ call แล้วเราก็ยิงซ้ำตรง turn ครึ่ง pot
ครับ
แล้วเขาก็ all in all in เขา all in มีมีชิปเท่าไหร่อ่ะ
คนละสี่สิบเหรียญนะฮะ
อืม
อ๋อมีสี่สิบเหรียญเท่ากัน
stack เข้ากันเลย
สี่สิบ
ครับ
อือหือ
เหรียญอ๋อเดี๋ยวนะ
stack เท่ากันเลยนะครับผม
อืม
ก็คือตอนแรกตรง flop เนี่ยเรามีอยู่สิบสามถูกไหม
ครับ
อืม
pot มีอยู่สิบสามแล้วเรายิงไปครึ่ง
ครับ
pot แล้วเขาก็
อืม
call ใช่ไหมตรง turn pot มันก็จะเป็นประมาณยี่สิบกว่าใช่ป่ะแล้วเราก็ยิงอีกครึ่ง
ครับ
pot ก็คือสิบกว่าแล้วเขา all in ก็คือเขาเหลืออยู่ประมาณเกือบเกือบสามสิบใช่ไหม
อ่าครับครับ
ประมาณนี้อ๋อถ้างั้นไม่ผิดมากหรอกเพราะว่าความเห็นพี่นะเพราะว่า
คือซวยนะความเห็นผ
อืม
ใช่เพราะว่า
มอ่ะ
เออผมก็ว่าไอ้ตัว
มัน
อันนี้ซวย
หรือเปล่า
อืม ถ้าสี่สิบถ้าสี่สิบเนี่ย
เออ
ถ้ามีอยู่แค่สี่สิบอะพอได้แหละ
ใช่
มันไม่เยอะเท่าไหร่
เออเพราะว่าอีกคนเขามีโอกาสมีเป็นเอทอย่างอื่นเยอะมากอะแล้ว
อืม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 
เพราะเขาอยู่
ก็
cut-off ด้วยไงเขาจะมาด้วย ace
เออ
ครับ
สาม ace สองก็ได้
เออใช่
อืม
ครับ
ใช่หรือบางทีมั่วมามีเก้ามี
ใช่
มีสามสี่อะไรเงี้ยแม่งมั่วมาเฮ้ยลุ้น
อืม
straight ว่ะใส่แม่ง
อืม
อืม
อะไรเงี้ยมันเป็นไปได้หมด
มั่วแบบผมอะครับผมเข้าอยู่แล้ว
นะ
ace เก้าอยู่ cut-off อะคุณฟุ๊กผมเข้าอยู่แล้ว
เออ
อืม
<laughs> แล้วเล่น heads up ด้วยผมยิ่งเข้าหนักเลย
เออเพราะฉะนั้นมองว่าไม่ผิดมากครับ
ใช่ใช่คือ
อืม
ไม่ผิดเลยแหละ
ซวยด้วยแหละ ถ้าเล่น short stack เนี้ยก็คือซวย แต่ว่าถ้า short ขนาดเนี้ย คือถ้าบอกว่า blind หนึ่งสองใช่ป่ะ เรามีแค่ยี่สิบ
ครับ
big blind เองอะ ผมอยากให้เล่นแบบท่าน้อยกว่านี้คุณฟุก
ครับ
คุณฟุกนึกออกไหมคือ
อ๋อ
preflop ใช่ป่ะ เราใส่ ห้า เหรียญเนี่ย ผมมองว่ามันมันตัวเลขมันไม่ใช่ตั้งแต่
อ่า
preflop แล้ว preflop ของเราเนี่ย
อ๋อ
สมมุติว่าเขาเริ่ม call กันมาแล้วอ่ะ คุณฟุกดูจำนวนข้างล่างว่าเขา call มากันกี่คน สมมุติว่ามัน
ครับ
call มา สาม คนคนละ สอง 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 มี small blind ที่เป็น
อ่า
หนึ่ง แล้วเราอีกที่เป็น สอง คุณฟุกบวกเลย สอง บวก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 ปุ๊บ สมมติ เก้า ใช่ไหมคุณฟุกเติมไปเลยอาจจะแบบ
ครับ
เก้า บวกไปอีกแบบ สิบเก้า เลยก็ได้กะว่าเล่นแบบ preflop แล้ว flop แล้วจบเลยเข้าใจปะ
อืม
อ๋อครับครับ
คือเราอะ short stack เราเล่นท่าเยอะไม่ได้
ใช่
วิธีการที่เราจะเล่น
อืม
safe ที่สุดคือให้เขากล้า call preflop เราให้แพง เราจะสามารถรู้ข้อมูลเขาว่าไพ่เขามีประมาณไหน
อืม
สมมติหงายมาเป็น
อ๋อครับ
สี่ สอง เอ็ด โอเค safe กูสบายแล้ว กูพุ่งเลย all in ใส่
ครับ
แล้วเขาก็จะเอา
ครับ
ace เก้ามาวัดกับเรา สมมุตินะ อนาคตไม่เป็นแบบนี้นะ เรา all in ใส่ตรง flop ปุ้ง ก็เราเหลืออีกแค่ประมาณ ยี่สิบเอ็ด ถูกป่ะพอเราใส่ไปสิบเก้า
อ่าใช่
เมื่อกี้เขาก็จะเหลือเขาจะ
อืม
ยี่สิบเอ็ด มา call เราเหมือนกัน เขาก็ต้อง showdown ปุ๊บ เรานำแล้ว เรานำที่ kicker ที่เป็น king ถูกไหม
อ๋อ
ครับครับ
เสร็จระบบก็จะถามเราว่าคุณจะ run หรือเปล่า
อ่าครับ
อ่ะเราเราชวน run เลย สองถึงสาม ครั้ง ถ้า run แรกเราโดน
อ๋อ
ace เก้า two pair ใส่ โอกาสที่เขาจะมา two pair เราอีกคือน้อยแล้วนะ เอาแล้วเขาเหลือแค่แบบ เก้า อีก สอง ตัวแล้วนะ ถูกป่ะ
อ่าครับ
ที่เหลือเนี่ยโอกาสเราชนะแล้ว
ใช่
อนาคตจะเปลี่ยนทันที
อ่า
ถูกไหม
อ๋อครับครับ
เออลอง ลอง ลองคิดอีกแบบหนึ่งอ่ะ แล้วมันจะหาวิธีเล่นที่มันปลอดภัย แล้วยิ่งเราเล่น short stack มันจะเล่นแบบนี้คือปลอดภัยที่สุด ให้เขา call เข้ามาโดยที่จำนวนที่มันเยอะมากๆทำให้เราสามารถเขาเรียกอะไรกำหนด
อ๋อ
พอจะรู้ไพ่เขาได้ว่าเขาประมาณไหน
อ๋อครับ
แล้วถ้ามันฮิตใส่เราอย่างเงี้ยเรา in ใส่ได้ เราก็ไม่เป็นไร ต่อให้เขาไม่ตามมา เขาไม่เอา สิบ สิบ เก้า เก้า มาตามเรา เขาหมอบทิ้งไป เราก็กินเท่านั้นเราก็คุมแล้วไง เราก็ปั้น pot ไปเรื่อยพอเรา
อ๋อครับ
pot ค่อยๆใหญ่เออพอเรา stack ใหญ่ขึ้นเราค่อยเล่นท่าเยอะขึ้น
อืม
เออ อันเนี้ยพอเราเป็น
อืม
short stack อะอย่าไปเล่นท่าเยอะ เล่นที่เขาบอกคือเล่น A B C เล่นไปตามเล่นไปตามลำดับอะเล่นแค่ bet preflop flop all in bet preflop flop all in เงี้ยจนเรามี stack เยอะๆอะเราค่อยเล่น
อืมอ๋อครับครับ
อืมวิธีการมันจะเปลี่ยนแล้วเหมือนอนาคตมันอาจจะเปลี่ยน
อ่าครับครับ
ลองคิดตามเมื่อกี้ถ้าคิดตามกันทันอ่ะพอจะพอเห็นภาพว่าอ๋อเฮ้ยสุดท้ายมันจะคู่
อ่าอ่าครับเข้าใจ
A เหมือนกันตรง flop นึกออกป่ะแล้วระบบก็จะชวน run โอเค
อ่าอ๋อ
run แรกเราจะโดนคู่ ace เก้า two pair run สอง run สามเราจะรอดเราก็ได้สองในสามเราก็สบายแล้ว safe safe
อ่าอ่าอ่าครับ
get ป่ะเออเป็นแบบนั้น
อืม มันเท่จังวะเฮ้ย
เอ้าธรรมดา
ไม่จัง
เกิดเลย
<laughs> แล้วแล้วมีแล้วมี hand อื่นอะไรอีกไหมครับเอ้ยคุณฟุ๊บหาเมนึงอยู่อยู่ญี่ปุ่นเนี่ยครับได้ไปเล่น cash เออหรือว่าที่นู่นบ้างป่ะจริงๆเขามีจัดแข่งใช่ป่ะพี่กุ้ย
ญี่ปุ่น
รายการ
อ๋อพอดี
เออ
ที่ญี่ปุ่น
ผมเพิ่งหัดเล่นโป๊กเกอร์ได้ประมาณสี่เดือนนะฮะเล่นแต่ออน
อ๋อฮะแล้วรู้จักโป๊กเกอร์ได้ไงอะครับ
ไอพอดีได้ อ๋อติดตามจากไอใน YouTube ของพี่นี่แหละฮะ
โอ้โหสุดยอดเลยครับปรบมือแล้วแล้วไปอยู่ญี่ปุ่นกี่ปีครับ
ดังไปต่างแดนเลยนะ
อยู่ได้สองปีนะครับผม
ก็มีก็มีช่องเรานี่แหละที่ทำให้เขาไม่ค่อยเหงา
อ๋อโอเค ใช่
ฟุกมีมี hand อื่นอีกป่ะ เห็นบอกว่าเห็นหลังไมค์บอกว่าค่อนข้างหนัก
อ๋อโดนเหมือนกันโอ้โหซวยตลอดเลยแบบอย่างก่อนที่ว่าผมจะถือ ace king เนาะ ace hand ก่อนนี่เนาะพอดี
ครับ อืม
ครับ
ผมก็ถือเอทแมม ace jack นี้นะแต่ทีนี้ไอ้ไพ่สองใบหลังสุดๆเนี่ยไพ่สามใบแรกที่เราเปิดมา
ครับ
preflop
อืม
มันไม่ไม่มีติดเลยแล้วทีนี้ผมก็เลยเอย check check ไปไอเช็คไปจนถึงใบสุดท้ายแล้วนะถึง turn ถึงริเวอร์แล้วนะแต่ทีนี้เขาก็
อืม
all in มาใส่แต่ตัวเองไอ้ติดไอ้ตองแล้วนะครับผมอย่างสมมติว่าเปิดมาไอ้สี่ห้าใช่ไหมแล้วก็เปิดไอ้ใบข้างหลังมาเออย่างเงี้ยนะ
ครับ เอ็ดเอ็ดแมมแมมอะไรอย่างงี้แล้วพอเราตองแล้วเราก็เลยตามอ่า
อ่าอ่าใช่ใช่แล้ว แล้วไอ้เราก็นึกว่าเรานับแล้วเนาะ
เรานำอ่าฮะ
แล้วทีนี้เขามาเป็นเขา full house เงี้ยโอ้โหแม่งโดนตลอดเลย hand อย่างเงี้ยประจำมากเลย
อ๋อเจอ bad beat เนี่ย
เออมัน
ช่วงแบบ downswing เปล่าวะ
มันเป็นแถบด้วยบางครั้งอ่ะ
อืมโดนวาง trap ไหม
เออวางแถบด้วยสมมติว่า
แบบว่าหากสมมติว่าเป็นอย่างนี้นี่เราหมอบหรือว่าเราจะนั้นก็แบบมันก็เสียดายนะหมอบ
อืม อืมพี่กุ้ยมีอะไรแนะนำไหม
แต่เข้าใจอยู่ครับคุณฟุกว่าออนไลน์อ่ะโอกาสในการหมอบมันยะมันมันมันยากกว่า cash game ของพี่กุ้ยเนาะ
จริงจริง
คือด้วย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 เวลาใช่
feeling มันคนละแบบ
อืม
ไหมที่มันเร่งรีบทุก
อ่า
เวลามันน้อย
อย่างและการตัดสินใจมันสั้นอ่ะแล้วแบบแล้วเซตอย่างเงี้ยบางทีเราก็แบบกด
อืม
call ไปทั้งๆที่ไม่รู้ว่าแม่ง full house ด้วยซ้ำบางครั้งหลายๆครั้งอะไรเงี้ย
ใช่ใช่มันเสียดายอ่ะเออ
อ่าครับครับ
ใช่ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะมันอยู่ที่ประสบการณ์แล้วแหละในการเล่นอยากเก่งก็ต้องเล่นไปเรื่อยๆครับชั่วโมงบินใช่เล่นเยอะๆเก่ง
อ๋อ
short
แน่นอน
short stack ด้วยพอเป็น short stack มันทำให้เรายิ่งอยาก call เพราะเราจะรู้ว่าเรารู้สึกว่าเราเสียน้อย
หรือนิดเดียวอ่ะ
แต่ที่ไหนได้เรา buy in มากี่รอบอ่ะ
เออวัดเลยอะไรอย่างเงี้ยอืม
เราต้องดูที่ว่าเฮ้ยเรามี buy in เราเรา
ใช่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 ถ้าไงวันนี้อยากให้พี่กุ้ยแนะนำให้แนะนำฟุกดีกว่าว่า
buy มากี่รอบแล้วเออ
อ่าครับผมครับ
ดีไหมฟุกว่าเฮ้ยเราควรจะต้องวางแผนยังไงเพื่อพัฒนาตัวเองต่อไปอะไรอย่างเงี้ย
คือตอนเนี้ยตอนเนี้ยหลักๆฟุกอาจจะเป็นมือใหม่อ่ะแล้วหนึ่งเงื่อนไขของ
ครับผม
อืม
ฟุกคือมือใหม่
short stack
หัดเล่นเล่น short stack อะไรอย่างงี้อ่ะผมว่าผมว่าเงื่อนไขประมาณเนี้ยพี่กุ้ยน่าจะพออธิบายให้
อ่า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  ครับ
ได้ใช่
ฟุกได้แบบพัฒนาในระยะสั้นได้
ครับ
โอเค ก็ดูจากประสบการณ์คือยังเป็นมือใหม่เยอะนะ
ครับ
ก็อย่างเงี้ยมือใหม่เราเราควรจะไปเคร่งเรื่อง คือไม่รู้ว่าพื้นฐานเรามีเท่าไหร่ แต่ฟังจากที่เล่ามาคือไม่เยอะ
อืม
ทีเงี้ยพอเวลาไม่เยอะควรเราควรเคร่งเรื่องไอ้ bankroll management
ครับ
การจัดการเงินที่จะมาเล่นว่าโอเคเรามี
อ่าครับ
ร้อย เราไม่ได้เอาเอาลงมาเล่นที ร้อย ใช่ป่ะเราเราแบ่งทีละ
อืม
ห้า ทีละ สิบ อะไรเงี้ย
อืม
ใช่ป่ะ
อ๋อครับ
พอเวลาเหมือนเหมือนเราตายได้หลายรอบหน่อยอ่ะส่งกองทหารไปทีละหนึ่งส่วนสิบ
อืม
หนึ่งส่วนห้าอะไรเงี้ยใช่ไหม
อืม
ครับ
ระหว่างนั้นเราค่อยๆเก็บประสบการณ์ไปเรื่อยๆมันจะทำให้เรา
อ๋อครับผม
เรายืนระยะได้นานหน่อยเพราะว่าช่วงแรกอ่ะคือเราเปอร์เซ็นต์ชนะเราน้อยกว่าคนอื่นอยู่แล้วถูกป่ะ
อ๋อครับ
ทีนี้เราเราควรจะทำให้ตัวเองตายช้าหน่อยด้วยการบริหาร bankroll หรือว่า bankroll management
ครับ
อืม
ส่วนไอ้ bankroll management เนี่ยก็ติดตามได้ที่ช่องไอ้
อ๋อ
PokerTube ที วี พี่ก็มีพูดไปสอง
อ๋อ
อีพี
สองอี พี อืม
นะเรื่องเรื่องเก่งโป๊กเกอร์ใน
ครับ
ห้า นาทีนะ
ครับ
ครับ
เออแล้วก็ที่เหลือก็ไปตามศึกษาพื้นฐานมาเรื่องที่ควรรู้อ่ะไอ้ starting hand เรื่อง position อะไรทั้งหลายก็ค่อยไปตามเก็บมาแต่ bankroll management เนี่ยคือเรื่องแรกที่ควรจะรู้ก็ประมาณนี้นะสำหรับแบบพื้นฐานในเรื่องที่ควรจะรู้สั้นๆภายในสองนาทีนะ
ครับ
อืม
ประมาณนี้นะครับคุณฟุก
ประมาณนี้ประมาณนี้
ครับ
ขอบคุณแล้วก็ดีใจมากที่โทรมานะครับโอกาสหน้า
จากญี่ปุ่นน่ะโอ้โห
ครับขอบ
โทรมาใหม่นะโอกาสหน้า
สุดยอดสุดยอดสุดยอด
อ๋อ
มีการพูดคุยกันใหม่นะครับ
ครับผมครับครับขอบคุณมากครับผม
เนาะเดี๋ยว โอเคครับผมขอบคุณ
ครับสวัสดี
ครับสวัสดี
มากครับคุณ
ครับ
ครับ
ฟุกสวัสดีครับสวัสดีครับ